เราก็จะมีนิมิตดีที่ได้ฝังลูกนิมิตร่วมกันนะคะ หนึ่งครั้งหนึ่งโบสถ์ตลอดชาติตลอด
ตลอดชาติเลยค่ะ
พุทธกาล ตลอดพุทธกาลเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สาธุสาธุเชิญนะคะ อันนี้หาบกระจาดหาบบุญหาบทอง ได้ดีมีสุข เราก็อยู่กับพระพุทธศาสนา บุญคุณพ่อแม่ปกปักรักษาเทวดาคุ้มครอง พระสิบสองราศีพระแม่ธรณีท่านเจ้าได้ให้เราอยู่ดีมีสุข ปกปักรักษาประชาชนคนชาวพุทธนะคะ เชิญมาร่วมงานนะคะ สาธุสาธุค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุป้าต้อมค่ะ ไปทุกที่เลยนะคะ
เอกลักษณ์แล้ว
ใจบุญใจกุศล
เอกลักษณ์ของคนไทยค่ะ
เห็นป้าต้อมที่ไหน ต้องเห็นหาบ
สวยที่นั่นหน้าแดงแก่ม
เห็นหาบที่ไหน ก็ต้องเห็นป้าต้อมค่ะ สาธุค่ะ
สวยค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ เชิญนะคะ มีพระแม่โพธิ์ศพ
ค่ะ
มีอาข้าวตอกดอกไม้ มีเหรียญฝังลูกนิมิต อยู่ในกระจาดนี้นะคะ และมีฝ้ายมงคลผูกข้อมือ ผูกขวัญ กับสำหรับผู้ที่มาทำบุญทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใครจะมาถ่ายรูปหาบกระจาดก็ได้นะ เนี่ย
ค่ะ
กระจาดนี่สวยนะคะ กระจาดนี่สวยค่ะ
สาธุค่ะป้าต้อม
ขอบคุณค่ะ พอสอบค่ะ สวยนะ ด้านนี้ก็มาตัวแม่ธรณีค่ะ
แม่ธรณีค่ะ เป็นเม็ดข้าว พระแม่โพธิ์ศพโอ้มีหลายอย่างเลยนะคะ เนี่ยในตะกร้าในหาบของ ป้าต้อมนี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ